อันเดิมไม่เปิดไมค์เอามันสั่นด้วยสั่งง่าย ขวาบน
Nurse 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 ไปกลาง map กลาง map อยู่กลาง map ทางบ้านฟ้าแสดงว่า ตอนนั้นมีรูหรือเปล่า
แสดงว่า
ลากไปซ้ายตัวลากไปซ้าย ขวาปั่นได้ จัดการเอง ลากไปซ้าย โหละไม้วัว ไปหาใครทาง บนบ้านขึ้นไปบนบ้านแล้วชั้นสอง
ไม่ลุ้น
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
เจอแล้ว
ล่างล็อก ฝั่งล่างเครื่องล็อกนะมีเครื่องล็อกนะพี่เดี๋ยวทดดูให้ว่ามีโทเทมไฟเปล่า อยู่กับทดไม้หมู เดี๋ยวทดลากไปบ้านฟ้า ไม่โดนไม่โดน อยู่กับทดไม้หมู เดี๋ยวทดลากไปบ้านฟ้าให้ ปั่นได้ปั่นได้วนปั่นได้ โอ้โห จะดักตัดตันซะหน่อย
จะดักกะตันซะหน่อย
killer มีหัวหมูนะครับ แต่ไม่มีคานา ไปละดิ้งไปกลาง map ละ ชั้นสองอยู่ชั้นสอง ช่วยได้ช่วยได้พี่เอกมาช่วยแล้วพี่เอกมาช่วยแล้ว กลับพดเล่นเองพี่พดเล่นเอง <laughs> พดเล่นเอง มาหาทศมาหาทศ อยู่บ้านฟ้านะ killer อยู่บ้านฟ้า ไม่โดนไม่โดน
ต้องแย กปั่นละ
อยู่กับทศบ้านฟ้า
มีแทงมีแทง
อุ้มอุ้มอุ้ม
<laughs>
ไปหาคนปั่น โอ้
ผมต้องฮิวมันว่ะ
ฮิวทศหน่อยฮิวให้ทศหน่อย
เอากล่องพยาบาลฮิวแม่งเลย
กลับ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 
ตู้แล้วมึงจะนี่ทำไมอ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย เดี๋ยว มันไล่ทศอยู่มันหาทศอยู่แป๊บนึง รถวางไฟฉายไว้ตรง
แอบเลยวิ่งจีบไปดิวิ่งจีบไปดิวิ่งจีบไปดิ
แมททึบแถวบ้านฟ้าตรงเลยบ้านฟ้ามานะ กลางแมททึบ เอ้า หาทศหาทศ ทศหาทศ โอ้โห
ตายแล้ว เรียบร้อย เอ้าไอ้เหี้ยตีไม่โดน
โอ้ อยู่แมททึบอ่ะพี่ตรงกลางแมททึบอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละ killer ไปบ้านฟ้านะไปบ้านฟ้า หาพี่เอกอ่ะ killer อยู่บ้านฟ้า killer อยู่กับพี่มิกกี้ปั่นได้ปั่นได้ โอเคครับ อยู่ไหนแล้วตอนนี้ อยู่กับพี่มิงกี้บ้านฟ้า พี่มิงกี้ลากไปซ้ายละลากไปซ้ายบน ไข่เนื้อแอบ หาอยู่หาอยู่หาอยู่ พี่เอกอยู่ปั่นอยู่บ้านฟ้าปั่นฟรีปั่นฟรี เจอโดมเจอเอ้ยเจอไข่นุ้ย <laughs> เจอไข่นุ้ย
ผมต้องไป
ช่วยได้นะพี่ช่วยได้ หาไข่นุ้ยไข่นุ้ยอยู่ไข่นุ้ยลากออกไปได้ไหม ลากออกไปทางขวา
ท่ออยู่นี่วะ
สวยอยู่กับพี่มิกกี้ พี่มิกกี้ลากมากลางแมปแล้ว พี่เอกปั่นได้ปั่นได้เครื่อง พี่เอกอะครับเครื่องบ้านฟ้า80ละ
ใช่ใช่ไข่หนู 29
พี่เอกอยู่ ไม้หมู พี่เอกอยู่ไม้หมูนะ ตอนนี้ killer อยู่ บนขวาบนขวากำลังลากไป บ้านฟ้า พี่มิกกี้มาบ้านฟ้าละ อยู่ตรงแมททึบ หน้าบ้านฟ้า
แต่ไม่รู้มาไอ้ทศอ่ะ
90แล้วพี่มิกกี้ สวย ประตูอยู่ พี่เอกกำลังเปิดอยู่ กลางล่างนะครับตรงไม้หมูอะหลังไม้หมู เขาเห็นหรือเปล่า ไปแขวน กลางแมปไปแขวนกลางแมป พี่เอกเนียนไว้พี่เอกเนียนไว้
งานแมปตรงไหนวะ
เห็นโอ้โห อยู่ตรงไม้เทพอยู่ตรงไม้เทพช่วยเลยช่วยเลยพี่ช่วยเลย สวย ไข่หนูมีลุกเองไข่หนูมีลุกเอง เอ้า พี่มิกกี้วาร์ปเหรอพี่มิกกี้ทำตัวค้าง
อุ้ยเย็ดแม่เลย
กลับมาอุ้มมั้ง หาอยู่กลับมาอุ้มกลับมาอุ้ม
มิกกี้มีลุกเปล่าวะ
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว พี่มิกกี้มีลูกเอง พี่เอกเนียนไว้พี่เอกเนียนไว้ ไปหาพี่มิกกี้ไปหาพี่มิกกี้ ไปหาพี่มิกกี้พี่เอกช่วยได้ พี่เอกช่วยได้สวย กลับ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  อยู่กับพี่เอกเปิดประตูให้หน่อย สวย ไข่หนุ่ยออกได้ สวย <laughs> ยินมองยินมอง โอ้โหไข่ นี่ไงยืนมองเหรอยืนมองเหรอ ยืนมองเหรอ ของทดแต้ม9,000เอง
ร้านหนึ่งพอดีเลยเบจิต้าอีกแล้ว
พี่
ไม่ไหวว่ะทศกูว่ามึงไม่ไหวว่ะจริงนะเว้ย มึงไม่ได้อ่ะคือแบบทุกอย่างแบบมึงไม่เป๊ะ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 อ่ะเข้าใจป่ะแล้วมึงแทงหลังไม่โดนโทษ มึงทำอะไรอยู่มึงถึงแทงหลังไม่โดน
มันบาร์กมันบาร์กพี่มันบาร์กแทงโถทดกด
โอเค
ตรงกลางแล้ว